เรื่องราวที่พระแพงประสบในเรือนไทยหลังนั้นทำให้พระแพงรู้สึกระแวงอนงค์ กลัวว่าท่านประธานจะมีใจให้กับอนงค์ อนงค์เองก็รู้สึกได้ว่าพระแพงมองเธอแปลกๆ เหมือนจะรู้สึกหึงหวงอย่างไรอย่างนั้น สำหรับวันนี้ก็เช่นกัน วันนี้ท่านประธานชวนพระแพงมาทานอาหารเที่ยงที่โรงอาหาร อนงค์กำลังหาโต๊ะนั่ง ท่านประธานเห็นว่าเป็นคนกันเองเลยจะชวนอนงค์มานั่งรับประทานอาหารด้วยกัน อนงค์มองเห็นรังสีอำมหิตแผ่กระจายไปทั่วโต๊ะอาหารของท่านประธาน สายตาของพระแพงก็ดูแข็งๆยังไงชอบกล อนงค์เลยว่า ฉันนัดเพื่อนไว้ค่ะ นั่นไงเขามาพอดีเลย อนงค์รีบเดินไปหาทิดวุฒิทันที ทิดวุฒิมีสภาพหัวเกรียน เดินเข้ามาในโรงอาหาร อนงค์เลยรีบเอาหมวกที่เธอซื้อให้ใส่ให้กับเขาและควงแขนเขาไปทานข้าวด้วยกัน ทิดวุฒิแปลกใจเลยกระซิบถาม นึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรขึ้นมาครับ ทำไมมาต้อนรับผมขนาดนี้ เปล่า พอดีคุณพระแพงกำลังหึง กลัวฉันจะไปแย่งท่านประธาน ฉันเลยควงนาย เผื่อคุณพระแพงจะได้เลิกปล่อยรังสีอำมหิตใส่ฉันน่ะ อนงค์กระซิบบอก ถ้าอย่างนั้นผมช่วยครับ ทิดวุฒิเลยรีบโอบเอวอนงค์และหอมแก้มเธอต่อหน้าต่อตาทุกคนในโรงอาหาร เสียงฮือฮาเซ็งแซ่ โอ้หวานเชียวนะหวานเชียวนะ มีข่าวดีเมื่อไหร่ล่ะ ทิดวุฒิเลยตะโกนทันที แต่งงานต้นเดือนหน้าครับ ได้ฤกษ์งานแต่งแล้วด้วย อนงค์ตกใจเพราะเธอยังไม่ได้ตกลงกับเขาเลย เลยรีบตีไปที่แขนของเขา แต่ทิดวุฒิรีบแก้ตัวอีกว่า คุณอนงค์ก็เขินครับ บอกผมว่ารีบประกาศทำไม อนงค์ขี้เกียจต่อล้อต่อเถียง เธอเลยปล่อยเลยตามเลย ทางด้านพระแพงเมื่อเห็นอนงค์มีแฟนแล้วก็เลิกหึงหวง และปฏิบัติต่ออนงค์ตามปกติ ในที่สุดอนงค์ก็ตัดสินใจแต่งงานกับวุฒิชัย แม้ว่าเขาจะมีอายุน้อยกว่า แต่พอหลังจากที่เขาบวชพระแล้ว เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อนงค์จึงรู้สึกเคารพและให้เกียรติยอมรับการตัดสินใจของเขามากขึ้น ในใจของวุฒิชัยนั้นนึกขอบคุณเรือนกาญจนาที่แนะแนวทางให้เขาสามารถแต่งงานกับอนงค์ได้สำเร็จ ทางด้านอนงค์ได้รับรู้แล้วว่าเนื้อคู่ของเธอไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดียวกันกับสามีในอดีตชาติ การตัดสินใจในชาติปัจจุบันต่างหากที่จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้ครองคู่กันกับเธอ จบบทที่สิบสอง